ปูสีลาหลวงปู่สีลาแล้วไปกรุงเทพน้ไม่รู้จะหาลงท่านเห็นหลวงมอยู่กว่เดี้เห็นหลงมนอยู่บหเห็นทำปุทยาน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้เมสีเดอยบาจะ่ายบาดนยกับพัดลมบริเซปักกระหมุนอยู่เลยหลอนกันนาดโอ้ย่างหลอนเลยบริเซปักพัดลมกระหมุนเลยหนัก วัดปู่ศิลาไปมาแลัวนะวัดปู่ศิลาตอนนี้ก็กำลังจะข้ามทางไปฟังรูปปั้นยักษ์แล้วครับโอ๋หอะระฆังไปตีหอระฆังกันบอกหอระฆนะังครับงาม นะครับตอนนี้ก็ข้ามตอนนี้ก็ข้ามถนนคนทางหนถางบายผมนี่แหละครับมาแล้วมาเอียมาแล้วมาแต่ครั้ แได้ไหมเด็กคนโตแต่ไปทาแบนี้แต่ไ5ไม่ไหมมาแล้วถึงแล้วกุชชาเนี่น เห็นนี่เราเห็นเราเห็นห่โอ้ใหนี่ครับบารลอร์มาเลยปุ๋ยดนบุญนทยเนี่ยยังยังเไเท่านี่เขาคนควันไทยังหมดเนี่ยนี่ควัน่ายบังหมดนี่ นะครับอีมันใส่ต่ออ่ากระจนะนะนี้โอ้ยครับโอ้ย <coughs>